สวัสดีค่ะทุกคน ทริปนี้เราจะพาไปเที่ยวที่น้ำตกผาน้ำหยด ซึ่งตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี เรานำรถมาจอดไว้ตรงจุดรับฝากรถ โดยมีค่ารับฝากรถยนต์คันละ สามสิบ บาท รถมอเตอร์ไซค์คันละ ยี่สิบ บาทค่ะ มีร้านขายอาหารและเครื่องดื่มให้ได้แวะเติมพลังก่อนออกเดินทางค่ะ จากจุดรับฝากรถต้องนั่งรถกระบะเข้าไป โดยมีค่ารับส่งคนละ ยี่สิบ บาทค่ะ ค่าเข้าอุทยานผู้ใหญ่คนละ หกสิบ บาท เด็กคนละ สามสิบ บาท มีป้ายแสดงปริมาณน้ำของน้ำตกผาน้ำหยดให้เราได้ดูและตัดสินใจก่อนออกเดินทางค่ะ เริ่มออกเดินทางกันค่ะ น้ำตกผาน้ำหยดมีระยะทางไปกลับประมาณ สี่ กิโลเมตรค่ะ ใช้เวลาเดินทางไปกลับประมาณ สอง ชั่วโมงค่ะ ทางเดินเป็นพื้นดินทางเรียบเดินได้ง่ายๆค่ะ เดินมาได้สักระยะจะเจอลำธารเล็กๆให้เราเดินข้ามผ่านค่ะ บริเวณนี้ค่อนข้างเงียบสงบ บรรยากาศดี วิวสวยมากๆเลยค่ะ ว่ากันว่าที่นี่มีลำธารให้เราต้องเดินข้ามถึงเจ็ดลำธาร เรามาลองเดินไปนับไปด้วยกันค่ะ ว่าจะมีเจ็ดลำธารจริงๆไหม เสียงนกและแมลงร้องเจื้อยแจ้วให้ได้ฟังตลอดทางเดินเลยค่ะ เจอลำธารที่สองแล้วค่ะ เดินข้ามลำธารที่สองมาได้อีกสักระยะก็เจอกับลำธารที่สามค่ะ กว่าจะเดินถึงตัวน้ำตกน่าจะเปียกแน่นอน เลยตัดสินใจเดินลุยน้ำตั้งแต่ตอนนี้เลยค่ะ ลักษณะของป่าที่นี่จะเป็นป่าโปร่งและป่าทึบสลับกันไปค่ะ
ตรงนี้แสงน่าจะสวยเพราะว่าแดดส่อง
บริเวณนี้พื้นดินค่อนข้างลื่น เจ้าหน้าที่เลยปรับเป็นลักษณะขั้นบันไดให้เราเดินได้สะดวกค่ะ แวะถ่ายรูปและเก็บภาพธรรมชาติของลำธารที่สี่กันค่ะ ป่าไม้ที่นี่เขียวขจีและดูอุดมสมบูรณ์สุดๆเลยค่ะ
ไม่เดินง่ายเขาก็เดิน ค่าจ้างเขาแต่ว่าเขาก็จะไม่มีรายได้แต่เขาซื้อ
เหมือนจะเจอกับลำธารที่ห้าแล้วค่ะ ลำธารที่นี่แต่ละลำธารน้ำใสมากๆเลยค่ะ ใสจนมองเห็นเจ้าปลาตัวน้อยๆแหวกว่ายไปมา วันที่เราไปอากาศไม่ค่อยร้อนอบอ้าวค่ะ ประกอบกับได้ความชื้นจากป่า ทำให้อากาศค่อนข้างเย็น เราเลยเดินได้ง่ายๆสบายๆค่ะ ระหว่างทางจะมีต้นไม้ล้มขวางทางเป็นระยะ แต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคในการให้เราก้าวเดินข้ามไปค่ะ ถึงแม้จะต้องเดินข้ามต้นไม้บ้าง มุดต้นไม้บ้าง แต่ก็รู้สึกเพลินดีเหมือนกันค่ะ เดินมาสักระยะก็จะเจอกับลำธารที่หกค่ะ เราว่าทางเดินที่นี่ค่อนข้างเดินง่ายค่ะ ถึงแม้จะมาเดินคนเดียวแต่รับรองว่าไม่มีหลงทางแน่นอนค่ะ เดินมาถึงจุดนี้เหลือระยะทางอีกประมาณ สามร้อย เมตรค่ะ
ข้ามตรงนั้น ไป แต่ตรงนี้ก็สวยนะ แวะหรือเปล่า
แวะ
ธรรมชาติตรงนี้สวยเลยค่ะ สวยจนอดใจไว้ไม่ไหว ต้องแวะถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึก มีทางเดินโขดหินให้เราต้องสาวเชือกขึ้นไป แต่ก็เป็นแค่ระยะทางสั้นๆค่ะ
ไม่ค่ะเป็นสไลเดอร์
ทางเดินช่วงนี้เริ่มเป็นโขดหินและรากไม้ ต้องเพิ่มความระมัดระวังในการเดินค่ะ เดินมาถึงตรงนี้ก็เจอกับลำธารที่เจ็ดแล้วค่ะ
เพราะว่าตอน มันไม่มีน้ำตอนนี้ ไม่มีน้ำมันก็ต้องหาเชือก ถ้าตอนมีน้ำเยอะแล้วก็สาว
ยิ่งเดินลึกเข้ามาก็ยิ่งเจอกับความอุดมสมบูรณ์ของป่าไม้ที่นี่ค่ะ
สวยสวย
มีคนเล่นแบบ
พอเดินมาถึงตรงนี้เหลือระยะทางอีกประมาณ สองร้อย เมตรค่ะ ยิ่งใกล้จะถึงตัวน้ำตก ทางก็เหมือนจะยากขึ้นเรื่อยๆ เพราะทางเดินเริ่มเป็นพื้นดินแฉะๆ จากที่ดูรีวิวมา เขาบอกว่าถ้าเดินผ่านหินก้อนนี้ไปก็ใกล้จะถึงตัวน้ำตกมากๆแล้วค่ะ
มันต้องเช็คว่า น้ำมันน้อยที่น้ำมาตรงนี้มันจะไหลแบบ
ในที่สุดเราก็มาถึงตัวน้ำตกผาน้ำหยดแล้วค่ะ เดินเข้าไปชมความงามของน้ำตกแบบใกล้ชิดกันค่ะ น้ำตกผาน้ำหยดมีทั้งหมด สาม ชั้น มีความสูงประมาณ สามสิบห้า เมตร และกว้าง สิบห้า เมตรค่ะ มีลักษณะคล้ายร่มซ้อนกันอยู่หลายชั้น บริเวณด้านล่างของน้ำตกมีลักษณะเป็นสระน้ำ สามารถลงเล่นน้ำได้ค่ะ ได้มานั่งชมความสวยงามของธรรมชาติด้วยตาตัวเองแบบนี้ ทำให้รู้สึกผ่อนคลายและสุขใจอย่างบอกไม่ถูกเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่ในทริปหน้านะคะ